Just give me a reason to keep my heart beating. Don't worry, it's safe right here in my arms. As the world falls apart around us, all we can do is hold on, hold on. Take my hand and bring me back.
สวัสดีด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับแซงการ์ดนะฮะ หลังจากไม่ได้อัดคลิปมานานนะฮะทุย
รอ
การพ่อ
กูนัดกา
นัดการไม่ใช่หรอ
กูขอโทษ
<laughs>
เมา
ไม่ได้อัดคลิปนานนะ วันนี้ก็มาอยู่ในโหมดฟุตบอลของฮอนนะฮะ
เดี๋ยวก็โหมดสไตรเกอร์
โชว์กากให้โลกได้รู้ เราจะโชว์ 10-0 ฝั่งมันได้ให้ดูกัน
จริงป่ะ
<laughs> นะฮะ มันก็รอนานมาแล้วโหมดฟุตบอลนะครับผม
จะหนีไปไหน เดี๋ยวกู ไปดูแม่นาคแป๊บนึง
ก็ในห้องก็จะมีตั่งมาเก็บเย็ดนะฮะ
ไม่ใช่
ตั่งมาเก็บเย็ด
สั่งมิกบาย ES
ตั่งมาเก็บเย็ด
แล้วใครอีกครับ
แล้วก็ผม My Big Boom สุดกาย แล้วก็น้องแฟงฮะ Dragon of Death
ดากอนอฟเดท
แล้วก็น
Dragon of Death แล้วก็
อบนี้
TY T RFD
TRDF
แล้วก็ ZGX ZGX คาตานะ ชื่อมันจะยาวไปไหนนะ
มั่ว มึงอ่านผิดอะชื่อกูอะ
อ่านว่าอะไร
TRDF
TYRDF ต้องอ่านอย่างนี้
มันอ่านว่าตี
เนี่ยมันอ่านว่า TRDF ย่อมาจากแรดดากฟัก
เตอร์เตอร์
เย
จบ
้
ตีดากบัก
<laughs> ตีแรดดากฟัก
นานจังวะ ทำไมนานจังอะ
มาแล้ว
มาแล้ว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 
เรียกเลือกตัวเลย
เราจะเลือก
กูจะเอา
กูไม่น่า
แครี่
สวิตเบ
เราจะเลือกแครี่ให้ภาคด่าเรา
ด กูเอาสวิตเบด
มันไม่มีสวิปเบดกับสวิปเบดไม่มี
ทำไมมันนานจังวะเชื่อมต่อเนี่ย
ทำไมมันนานจังวะ
หรือว่ากูหลุด
เข้ามาแล้ว
ไม่นานแล้ว
มาแล้ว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 
ไม่ต้องมาตอแหละกับกระแสด่าง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหเลือกตัว
แม่นาคอยู่ไหน
เรียบเลย
บางที่ชิงแม่งเลย
แย่งกู
ใครแย่งใครแย่ง
มึงแย่งกู
ภาคเอาเมดเบนไปเลยภาคเมดเบน
จานภาคเล่นเมดเบน ไอ้ต่างเล่นสเกามึงต้องวินวอล์กไปยิงกองหน้านะ
อ้าวก็เรามีตัวแค่นี้
ไอ้วะไอ้ช่างมังกี้คิงช่างมังกี้คิง เอาไปเถอะ โอ้ยฝั่งนู้นมี The Flash อยู่
จริงป่ะไหนวะ
แต่ว่าจะแบบ
Beast The Flash ไอ้ฟาโรห์กูก็รำคาญนะเว้ย
<laughs> มันครอบ
หวานหวานยังไม่
มันคอแล้วก็
เอาแม่นาค
ได้กดของ
ลุมปั๊มแม่นาคข้างใน
อย่าให้
เดี๋ยวเบสมันใช้ skill ไหนกันวะ
โอ้ดูกูคนแรกเลยเนี่ยเออมาอยู่กูคนสาม
สวิปเบดคงใช้ดาบแสงจันทร์
ดาวแสงจันทร์ มาดูกัน
ตีบอลกระเด็นเลย
ว่าที่ปาวานกับใครใครเข้าก่อนดู
อุ้ยไอ้ดังเคนแม่งกลัวมันกระโดดครอบเรา
เราต้องดูกันว่าเราจะตาย
โอ้โหวานคนสุดท้าย
แน่
ดังเข้มตัวไหนวะ
ดังเคนมาสเตอร์ไอ้หน้าหนวดอะ
วานไม่โหลด
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วแม่นาคมาแล้ว
แม่นาคอุ้ยแม่นาคจะหนีไปไหนกันเหรอ
เฮ้ยอย่ากูทำให้ดูจะหนีไปไหนกันล่ะ
เล่น
ว้าวมีคนเชียร์ด้วยมีคลิปเชียร์ด้วยเก่งจริงๆจะหนีไปไหนกันล่ะ บอลอยู่ไหนนะ ฉันหาไม่เจอเลยนะเตะ
มันไม่เอาบอลแล้ว
เร็วเร็วเร็ววันวันวันวิ่ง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 อึบอึบดันดันช่าง skill หนึ่งกระทืบมันไปวันส่งมาวัน
ยิง
เอ้ยบอลเตะโอ้โห้
ไม่ได
โคตรสัตว์
วันนี้ลากบอลเข้าโกไปเลย
ไอ้กูอยู่ไกล มาก
เอาเร็ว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 
เฮ้ยกูโดนกูไปตีใครเนี่ยกูตีเพเปิลไอ้โยนกูดบาย
เอาเฮีย
กับใครเป็นโก
เป็นเองแหละ
ไอ้แฟงเป็นโก แม่นาคส่งบอลมา
ไอ้กูโดนโอ้โหแม่นาคโดนลูปี้แล้ว
ไอ้ต่างส่งบอลต่าง skill หนึ่งส่งบอล skill สองวิ่งแต่เสีย mana เยอะ
เฮ้ย
ย่า
โอ้ยล้ม
มันตีตีตีมันตายตีให้มันตาย
เออภาคโอภาค
เอาเฮีย วายวาย
เออ ตีตาย
บอลอยู่ไหนบอล
เฮ้ยดาวซินโดรมฆ่ามัน
ว่าย เอาไปต่อโอ้โห มันกำลังบังคับตูดฉัน
อุ้ยพับเพชรไอ้เหี้ย
โอ้ยชน
เฮ้ย
เสาชนเสาชนเสา
โอ้โห
เล่นไม่เป็นเลยเฮีย
เออเล่นไม่เป็นอ่ะ
เล่นไม่เป็นจริง
เตะ ยังไงวะ
ปัตโต
skill หนึ่ง
กด
เอ้ไมโก้
เฮ้ยเฮ้ย
โหเซไปไหนเนี่ย ไปไหนดี รับเอา
โอ้ เดี๋ยวกูจัดเองเดี๋ยวกูจัดเองขอ
อย่าได้โกตัวเอง
เย้เย้ใครเป็นโกวะ โป้งอย่ามายุ่งกับมังกี้คิงเลย
แฟง
ตาย
โอ้ยระบบมาตุ้ม
โอ้ยโอ้ยเน็ต เฮ้ยเฮ้ยโกโกบอลอยู่ที่กูเอา
เฮ้ยอย่าเล่นหน้า
ว้าย
สเกลเตะ
โกอย่าเล่นหน้าโกอย่าเล่นหน้าโก
ไปแล้วสเกล
ว้ายกูโดนสตัน
ไอ้ล้ม
โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ย
โอ้ยโดนกับดัก
ว้ายอย่า กูกันไว้กูกันไว้ กูยืนหน้านี่แหละ
อุ้ยบอลอยู่ข้างในเตะออกไปได้
ทำไมกูต้องโดนด้วย
ว้า
เล่นเหี้ย
ไม่เป็นจริงๆอ่ะ
สัตว์เอ้ยเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์ หามเอ้ยหามเอ้ย
เล่นบอลอยู่เล่นบอลอยู่
บิด
โอ้เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยบอลมา
ส่งหน้าส่งหน้าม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 า
ดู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 
ไอ้เหี้ยมัน
เร็ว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 อยู่นะโกแล้วอยู่นะโกแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ย
เร็ว
ไอ้ตังยามันตีเรามันล้มได้
ยาวมายาวมา ยาวมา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 
กดอันติเมดเบนใส่บิดเลยไอ้เหี้ยตีเดินช้า
เร็ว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 อยู่หน้าโกแล้วเตรียมยิงแล้วเตรียมยิงแล้ว
เฮ้ยกูพูดเดียวกับมึงกูพูดเดียวกับมึง กูส่งให้กู
เฮ้ย
ส่งให้กูไอ้สัตว์ให้กู
พับเพชรไอ้เหี้ยพับเพชรมันดึงไว้
เฮ้ย
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
เป็นบ้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยดาวตันโบมานี่
ดาวซินโดรมดิ ไอ้ช่างมันคนละโก ว้ายว้ายช่าง ไม่น่าไป
ไปไป ไปไป ว้ายไอ้บิด
หัวร้อนทุบกูทุบมึงมากูทุบ
อ้าวเฮีย
เฮียค้างอยู่ข้างหน้านิดเดียวไอ้สัตว์
โอ้กูไม่ได้เรื่องเลยกู
ฆ่ามัน
โอ้ย
ฆ่า
ไม่โดน
จัน
เฮ้ยมาแล้วเพื่อนไอ้บิดมันวิ่งเร็วไอ้เหี้ย
ตัง
เฮ้ย
ส่งลูกมาแม่นาควิ่งไปก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูบิงมาดักหน้า เต่ายา
ว้า
เต่ายา เหี้ยมานาหมด อยู่ที่เต่าอยู่ที่เต่าแย่งเต่าแย่งเต่าเร็ว เฮ้ยตังไอ้ตังมึงกองหน้า ผัดเผ็ดผัดเผ็ดมาเตอร์
ว้า
โอ้ย
แฟงตันแฟง
ว้า
ไอ้ช่าง
เตรียมยิงอย่างเดียวจังวะ
บอลอยู่นู่นเอ้ยโจนเสา
ว้ายอะไรเนี่ย
เล่นโคตรยากเลยสัตว์เฮียกูโดนกักขังอยู่ข้างในอ่ะยัดเข้
เตรียมยิงแล้ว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 
ตี ตันตันตีต่อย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 
มันมาทำอะไรกันหน้าบ้านเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ช้างกระโดดคอมมัน
รถคอม
มานาหมดมานาหมดไอ้สัตว์
หวานไปแม่นาค
กูได้บอลกูได้บอลอุ้ย
แม่ทำไม
ลงมาดิลงมาดิเตรียมยิงแล้วแล้ว
แม่นาคจ๋าอย่า
เอ้ย เออ
ไอ้ตังมาช่วยเพื่อนก่อนก็ได้ไม่ต้องไปเตรียมยิงหรอก
กูกระโดดไม่ทัน
ไม่ ถ้าอยู่
กองหน้ายัง
กับบอลอ่ะ แหลกเว้ย
พวกกูยังต้องย้ายมากองหลังเพราะมึงไม่ช่วยเนี่ย
บอลอยู่ไหนวะ อยู่ไหนมังกี้กูอึ๊บ
อย่า เพราะเผ็ดมันเหนียวกล้วย เหนียวไก่เหนียวไก่ค่ะ
อ่ะบอล
อ้าวกูได้บอลแล้ว
โคตรคอนเถอะ
มันไม่มีคอนเว้ย
วาน
มาเดี๋ยวกู
แม่นาคเอาไป แม่นาคเอาไป
ดีมาก
แม่แม่นาค
เออ กูเตะตะกอนแล้วกัน
แม่นาค แม่นาคจะหนีไปไหนก็ล่าสิ
ไอ้กูเออดีดีดีเฮ้ยไอ้บิ๊กไอ้เหี้ย กูสตันแม่ง เลย ว้ายมันจะนมปี้ฉันแล้ว
พี่
กลับมาต่อฮะ
นี่ก็เลย
เมื่อกี้ลืมอัดคลิป เมื่อกี้กดผิดแม่งไปตัดคลิปเว้ย
มาเราบุกการโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ที่กู
สาย damage เราสาย damage
เดี๋ยวกูไปกันบ้านให้ว้ายเหี้ย
วายวาย แม่นาคอย่า
สาย damage สาย damage
โอ้ยบอลชิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเตะออกไปเตะออกไปเอ้ย
อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย
บอลอยู่ที่กูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
ปื๊ดปื๊ดเลย
ไอ้นี่สุดยอดมากเลยโดนไป8 1ไอ้สัตว์
เฮีย ถ้าวันไม่เตะนี่คง0-10แล้วไอ้สัส แม่นาคเอามาแม่นาคแม่นาค
มันอยู่ในปั๊มกลาง
go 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 ไอ้มันไปตี ไอ้
มาแล้ว ไอ้ยา
จะหนีไปไหนกันล่ะ
ดีดีดี
เฮ้ยไอ้ตังวิ่งตังอึบอึบดันดัน
เอา
เฮ้ยกูอยู่ที่กู
มาเร็ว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 ทุกคนกันอยู่ทุกคนกัน
เร็ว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 มันมาแม่นาค
จอมโจร
มาดิมาดิมาดิ
แม่นาคไอ้เหี้ย
บีเข้ามาบีเข้ามาเอ้ย
แม่นาค แม่นาคช่วยลูกด้วยแม่แม่วิ่ง
โอ้ยบอลอยู่นู่น
มึงล้มไหมเนี่ย
ดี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  ไม่น่ามาแล้ว
ล้มไป
แม่นาคฆ่ามัน
ดีเราบังกี้ไปบังกี้ส่งให้มันนะวะ
อย่า
เฮ้ยบอลอยู่ดิเฮ้ยไอ้เหี้ย
เร็วบอล
มานี่เอาบอลมาเอาบอลมา
โอ้โหโดนกระทืบ
โอ้
เฮ้ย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  เย้
เย้
เย้ เย้ พี่โจ๊กเล่าย่าย่า
อย่าเหี้ย อย่าเชื่อวะบาจัว บาจัว
ไม่โดน
มิกเบนดาโตชิบะ
เอา
มันเตะโกตัวเอง
มาเตะในตัวเองอีก
คือยิงวะ
โคตรฮา
อะไรของเขา
อู้ฮาละ
มันต่อให้
จะหนีไปไหนกันล่ะ
โอ้ยเร็ว
หนีไปไหนกันเด้อ
มันหนีไปแล้ว
โอ้โหมันเลี้ยงเข้าโก
โหมาเดินเข้าโกเลย
เดียมากเลย เพชรแม่นาคจ๋าช่วยลูกด้วย แม่นาคแม่นาคไปเอาบอลมา
กูโดนอยู่
แม่นาคมันปั๊มแม่นาคกู
เลิก
โอเคครับเลิกโอเคหยุดคลิปแค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับเราขอลาก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
How'd you get so far? How'd you get so far?